แบบขอรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อประกอบการพิจารณาการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ปัญญาโลกัสมิปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ ดั่นเจริญ โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 บ้านสร้างแป้น ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 169 คน วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำความรู้สู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ซื่อสัตย์ ไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สะอาด มารยาทดี สามัคคี มีน้ำใจ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง ได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด และบริบทของสถานศึกษา โดยมีการระบุองค์ประกอบ ประเด็นการพิจารณา พร้อมทั้งกำหนดเป้าประสงค์ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร ทั้งภายในและภายนอก มีกำหนดเป้าหมายรายปีที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งครู กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง มีความสามารถในงานวิชาการ และงานบริหารจัดการสถานศึกษาที่โดดเด่น มีผลการพัฒนาที่ประจักษ์ชัดเจน มีแนวคิดในการดำเนินงานวิชาการ และการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนคือผลผลิตที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน โรงเรียนจะมีชื่อเสียงได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผู้เรียน ดังนั้นการใส่ใจให้ความสำคัญกับคุณภาพของผู้เรียน ด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต สติปัญญา คุณธรรม และจริยธรรม จึงเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญในทุกงาน ทุกกิจกรรม ทุกโครงการ และต้องบังเกิดต่อผู้เรียนเสมอ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง มีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ ในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่เกิดจากการวัดและประเมินผล ด้วยการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย น่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง มีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง ได้กำหนดงานตามมาตรฐานการศึกษาเป็นระบบ มีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ครอบคลุม ทุกคนมีส่วนร่วมรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ส่งผลให้ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายมาตรฐาน ทั้งระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีผลการประเมินคุณภาพย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา มีคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการคุณภาพทางการศึกษา และเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยเน้นหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยได้พัฒนาสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบจิตวิญญาณแห่งการศึกษา หรือ Spirit Model ผลการดำเนินงานจากการบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ Spirit Model สามารถพัฒนาองค์ประกอบด้านต่างๆ ในโรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง ประกอบด้วย 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินคุณภาพ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีการศึกษาต่อเนื่อง ด้านที่ 2 คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางด้านความรู้ ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมไปถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม จรรยาบรรณครูที่ดี กล่าวคือ เป็นครูดีของศิษย์ โรงเรียน สังคม หรือชุมชน และประเทศชาติ ด้านที่ 3 คุณภาพของสถานศึกษา ผลงานของสถานศึกษาเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยสำหรับเด็กปฐมวัย 2. โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ประจำปีการศึกษา 2566 3. รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับเหรียญเงิน 4. กิจกรรมบริษัทสร้างการดีโครงการโรงเรียนสุจริตภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับดีมาก องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาทีมงานให้มีคุณภาพที่สามารถบริหารจัดการ ส่งเสริมให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือกระบวนการอื่น ๆ ในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน รวมทั้งการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง สมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการป้องกัน รักษาความปลอดภัยของระบบ ส่งผลให้สถานศึกษา มีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และจุดเน้นของสถานศึกษา และได้รับการยอมรับที่ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง ร่วมมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังคำขวัญที่ว่า เรียนดี มีระเบียบ เพียบพร้อมคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี